ไม่ไม่จะเกิดมาเราพี่คนคนทำไม
อยู่กับลุยคนเล็กแล้วมันอยู่บ้านเขาอยู่กับคนตั้ง แม่ปีปิ๊บไป แม่ปีปิ๊บน้องยาย เออ ไม่ซื้อไม่วันนี้ไม่ซื้อ ไม่ซื้อไม่ซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กัน
ไม่ได้
มันเรียกแล้ว
วันนี้ก็เป็น วันสงกรานต์ ที่สำคัญนะครับ เป็นพุทธโภคนะโภค เอามาทางวัด เพื่อที่จะใช้ เป็น ของคุณของใช้ถวายของเพชรทองแพง ครบ ผมจะได้ขออนุญาตแจ้ง ว่า คุณโยมลูกศิษย์
ขอให้แจ้งนะขอให้แจ้งเขาต้องการที่จะเติมเต็มในส่วนที่ขาด ในแต่ละวันณวันนี้หน้าที่วัดควนคลัง ทางด้านโรงครัวและคนโยมนะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าชีวิตของมนุษย์หมายแก่ผู้ปฏิบัติธรรม เช่น ที่โรงครัวนะคุณโยมเพราะว่าตอน ตอนหัวรุ่งตั้งแต่หัวรุ่งนะจะต้อง นอกจากนั้นก็ต้องผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็พระสงฆ์พระก็หนึ่งร้อย ห้าสิบกว่ารูปนะคุณโยมร้อยห้าสิบกว่ารูป แล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาผู้ ประพฤติปฏิบัติธรรม หลายชีวิตด้วยกันวันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายท่าน ก็ต้อง ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหาร หลายคนก็มาเปิดมามุสหลังคาด้วยนะ
ลืมยาไป ลืมยาแล้ว
ญาติโยมที่เป็นโรงทาน ก็เดินไปที่กำแพงนะ วัดนี้ เพื่อที่จะได้ ญาติโยมที่จะ ญาติโยมที่มา ร่วมทำบุญตักบาตร ไว้ ก็ที่เป็นธรรม แล้วนอกเหนือจากนั้น ก็คือ
น้อง ดูเหล็กโล่งเลยได้ไหม
มาเยอะเลย เยอะเลย นวด เมตตาต่างๆ รากไว้
เป็นลายอยู่
ไม่อยู่ อยู่ที่
ไม่กว่าไก่ไม่พอเลยหนึ่งสองสามสี่
การทำ
แต่ไม่พูดไม่เอา กูแต่ห้องไอ้ลูกโดนเลี้ยงเดี๋ยวเอาไปไหวไหม
อยู่ในเต็นท์
ไม่แกคือแต่ถึงบอกไม่จะคือคืน
ข
เราไม่จะรอคนเล่น
อยินดีต้อนรับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่
นี่เลยล่ะกลำกระไป
เดินทางมา
ค่ะ
ด้วย
เหลืองเที่ย
สายเลือด
รวนกันนะ
สายเลือดเป็นตัวเป็นตัวช่วย ก็ธรรมราช ก็ ทายาททายโยม เรื่อง สบายนะ ว่าพระเป็นสายเลือด ประชาสัมพันธ์นะวันที่ยี่สิบเจ็ดคุณโยมนะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ เช้าตรู่ของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ก็มีการให้ทานไฟ ที่กองรายการก็รับจอง โรงทานซุ้มโรงทานของที่เป็นเจ้าภาพ ต้องการเมนูอาหารที่หลากหลาย มี หลายบริการ เช่นขนมจีนนะขนมจีนก็ ของหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งใหญ่ สองร้อยกิโลนะ เราได้ประกาศ ว่ามีเจ้าภาพที่เจ้าภาพแล้ว ที่อะไรบ้างนะ ใครที่ยังไม่ได้จอง ที่เจ้าภาพก็รีบจองนะโยมนะ เจ้าภาพโรงทาน แล้วก็ให้ทานไฟมีการจำหน่ายข้าวน้ำ ถวายพระสงฆ์ น้ำน้ำไฟให้ทานไฟ ในวันที่ยี่สิบเจ็ด จะมีชมรมผู้สูงอายุ เจ้าภาพที่หนึ่งชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านหนองใหญ่มีทานขนมบัวลอยชิ้นนะ สองคณะหมู่ที่สี่ตำบลทุ่งใหญ่นำมาทุ่งใหญ่ ลูกชายคุณป้า น้องกล้วยนะครับกล้วยแสง ที่ มาร่วมงานกับโรงทาน คณะของคุณแม่ละออ เดินทางมาลูกและพร้อมเสื้อผ้าน้องเกมของวัดทุ่งใหญ่ เพาะปลานะคณะที่สี่คณะของคุณพยอมพาเว คุณจิตใจแสงนรีคุณสวนีศรีสังกิจ อาผัดรวมมิตร คณะที่ห้าคณะของคุณ สมพรแสงสง่าและลูกๆอภาวดีศรีอิน ช่างเหลียววัด น้ำพริกเวียงนะช่างเหลียวน้ำที่เวียง คณะที่หก ทีมแดงเผด็จการอบทุ่งใหญ่ถวาย ช่างเหลียวหมูทอดนะ ช่างเหลียวหมูทอด คณะที่เจ็ดคณะพุทธบริษัทวัดเทพกุญชร บุญมา คุณหมอวันนะคุณหมอปลากรอบลูกชิ้นทอด คณะที่สิบเอ็ด คุณจัญญาทองนวลนะคุณจัญญาทองนวลจากรอดพิบูลนะที่โคราช ขนมไข่หงส์ สิบสองคณะหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งใหญ่นำโดยผู้ใหญ่พงษ์พันธ์ศรีสวัสดิ์ก็ขนมจีนสองร้อยกิโล สิบสามหลานตาหลวงขนส่ง ข้าวต้มไก่ สิบสี่คณะพุทธบริษัทวัดสายใหญ่ตำบลปลิกอำเภอทุ่งใหญ่ก็ขนมไข่กับน้ำลำไย สิบห้าคณะจิตอาสาวัดภูเขาลำพัง ตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่ลูกชิ้นนึ่งนะ คณะสิบหกคณะพุทธบริษัทวัดควรโบสถข้าวคลุกกะปิ และก็แกงน้ำเคย สิบเจ็ด คุณ เพชรพันรักชัยรักคุณวรวี รถกลางกั้นนะโจ๊กกระหมู นะสาธุค่ะ โจ๊กกระดูกหมูเศรษฐีนะตั้งชื่อเมนูอาหาร คณะที่สิบแปดคณะโยมต้อยโยมหญิงกระทบกระเพาะปลานะ นี่กระเพาะปลา นี่สิบแปดนะสิบแปด ใครที่จะ เพิ่มนะ ใครที่จะเพิ่ม เพิ่มเติม ในส่วนของการให้ทานไฟ ที่จะมาเป็นเจ้าภาพให้ทานไฟ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็มาจองนะโยมมาจับจอง ทางวัดทางคณะกรรมการก็จะได้ จัดโต๊ะวางไว้ให้สำหรับโยมที่จะมาเป็นเจ้าภาพ